หมูสะเต๊ะ อันนี้เรือป้านีนะคะโห ทอดกันตรงนี้ อ่ะกินอะไรคุณพ่อ มีเต้าหู้ทอดด้วยเนาะ โหจริงจัง เจ๋งอ่ะ นี่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดมีนะคะ ตูนเป็ด
เป็ดย่างเป็ดพะโล้ โอ้ แสดงว่าตรงนี้เขาเด่นเรื่องเป็ดย่าง
เห็นตูดเป็ดราคา
มีกุ้ยช่ายนะคะ ปากหม้อสาคู
ได้นะคะกล่องละ30 บาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะร้านขนมปังเนยนม มี สังขยา3 กล่องร้อยนะคะ แวะมาชิมกันค่ะนี่ค่ะ ไปกันต่อ มีเต้าหู้ทอดเผือกทอดนะคะ ห่อหมกปลาช่อน มี ไส้อั่วด้วย นี่คืออะไรไข่ชะอมไข่ผำ อ๋อ ค่ะ มีกรอบส้มซ่านะคะ
คนละครึ่งได้เลย แล้วคนละครึ่งนะคะ มีกรอบข้าวแตน
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ก็ คนเยอะส้มตำลุงตู่นะคะ
ให้ใช้ได้ฟรี
นี่เป็นปากเป็ดทอดนะคะ
จากนั้นก็จะนำท่านล่องเรือกลับมาที่ตลาดน้ำนะคะ จะมาถึงตลาดน้ำประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าไม่อยากจะร่องเรือนะคะ เรา ล่องเรือออก 10:30 นะคะ ใช้เวลาในการล่องเรือ
ดูกรอบมากเลยเนาะ
ชั่วโมงครึ่งค่ะจะมาถึงประมาณ
ชิมได้นะคะ